สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ เมื่อกี้นี้ก็เป็นสีย้อมผ้านะครับ อันนี้เป็นสีเคมีย้อมผ้า รุ่นพิเศษนะครับผม สีดำนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้มาขายสินค้านะครับ อันนี้ผมสั่งซื้อจาก Lazada นะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ซองหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสัก 20 กว่าบาทนะครับผม แต่ว่าผมสั่งซื้อมาประมาณ 4 ซองนะครับ ก็รวมทั้งหมดก็อยู่ที่ 100 บาท 100 นิดๆนะครับผม ไม่น่าจะเกิน 120 นะครับ นี่ครับ ลักษณะที่ผมย้อมนะครับ ก็คือผมต้มน้ำให้พอประมาณนะครับผม แล้วก็ใส่เกลือไปใน1เราใส่เกลือนะครับ เกลือที่เราเอามาทำอาหารนั่นแหละครับผม เกลือที่มีรสเค็มนะครับผม เราเอาใส่ประมาณ 1 กำมือนะครับ ผสมกับน้ำเปล่า แล้วก็ ใส่ซองสีลงไป 1 ซองนะครับผม อันนี้คือเป็นสีดำนะครับ ที่ผมย้อมเป็นกางเกงเป็นสีดำนะฮะ อันนี้คือผมย้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมก็เลยยกให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม นี่ครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อุปกรณ์ที่เราจะต้อง จะเตรียมไว้นะครับ ก็คือมีแว่นตา มีถุงมือนะครับผม แล้วก็มีผ้าปิดจมูกนะครับผม เพื่อเป็นการ safety ของตัวเราด้วยนะ นี่ครับ อันนี้พอผมย้อมเสร็จนะครับ ผมก็จะเอามาใส่ถังแบบนี้ไว้นะครับ ปกติแล้วก็ให้แช่ไว้ประมาณ 45 นาทีนะครับผม แต่ว่าผมใจร้อนนะครับ ผมก็เลยแช่ไว้ประมาณสัก 6 7 8 นาที ผมก็เอาขึ้นมาเลยนะ นี่ครับ นี่คือกางเกงเป็นแบบสีนี้นะครับผม ผมจะย้อมให้เป็นสีดำนะครับ ดูนะครับ เพื่อนๆดูดีๆนะครับ ผมจะเอาไปจุ่มน้ำหมึกเป็นสีดำนะฮะ สาเหตุที่ผมย้อมเป็นสีดำนะครับผม คือผมต้องการใช้กางเกงสีดำนะครับ แล้วก็เพื่อเอาไปทำงาน ใน สิ่งที่มันเปื้อนน้ำมันอย่างนี้นะครับผม ผมก็ไป ใส่ทำงานนะครับ เพื่อจะลดการมองเห็นหรือว่าลดการเปื้อนของกางเกงนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจย้อมเป็นสีดำซะเลยนะครับผม มันตรงกับ สถานที่ทำงานด้วยนะครับผม สถานที่ทำงานผมต้องใช้กางเกงเป็นสีดำนะครับ เพื่อว่าลดการเปื้อนแล้วก็การมองเห็นที่แบบว่าเป็นคราบน้ำมันอย่างนี้นะครับผม ถ้าเราใส่กางเกงเป็นสีออกเป็นขาวๆเทาๆอย่างนี้ เวลามันเปื้อนน้ำมันอย่างนี้มันก็จะมองเห็นง่ายนะฮะ ผมก็เลยสั่งซื้อสี จาก Lazada นะครับผม ขออนุญาตเอ่ยชื่อก็แล้วกันนะฮะ ก็ ประมาณ 3-4 วันนะครับ สินค้าส่งถึงหน้าบ้านนะครับผม อันนี้ไม่ได้ขายสินค้านะครับ นี่ครับ อันนี้ผมก็มาจุ่มเอามาแช่ไว้นะครับ อันนี้คือต้มน้ำไฟอ่อนๆนะครับผม ปกติแล้วก็ให้แช่ประมาณ 45 นาทีนะครับ ผมอ่านจากวิธีการใช้งานนะฮะ จากหน้าซองของสีย้อมผ้านะครับ อันนี้คือเราย้อมจริงนะครับผมแล้วก็ ทำคลิปแบบจริงๆกันเลยนะครับไม่มีการ make sense ใดๆนะครับผมเพราะว่าไม่มีค่าสปอนเซอร์ใดๆนะครับ อันนี้คือผมย้อมเป็นสีดำนะฮะ นี่ครับผมอันนี้คือผลงานของผมนะครับผมที่ผมย้อมจากกางเกงที่ไม่ใช่สีดำนะครับผมย้อมให้มันเป็นสีดำออกเป็นสีเทาๆนะฮะ ก็ ตากแดดไว้ให้มันแห้งนะครับผม ก่อนที่เราจะไปตากแดดไว้ให้มันแห้งเราควรที่จะซักด้วยผงซักฟอกก่อนนะครับผมเพื่อไว้ให้มันหอมนะฮะ นี่ครับล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับผม เราก็สามารถสวมใส่ได้เลยนะครับผมเอาไปทำงานในที่เลอะๆนะครับจากกางเกงที่ไม่ใช่สีดำเราก็ย้อมให้เป็นสีดำนะฮะ ครับวันนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ครับขอบคุณครับ